ไปด้วยกันแล้วน้อง
เออใช่
เย้ คุณหมอ
วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกทุกคนครับ หลังจากที่เราส่งน้องไปอยู่กับครอบครัวสำเร็จแล้ว วันนี้เนี่ยเราโชคดีครับ เราได้เจอพรรษาอีกครั้งแล้วครับ อยู่ในอ้อมกอดของธรรมชาติและครอบครัวตัวใหญ่ครับ มีเพื่อนช้างวัยเดียวกันอยู่หลายตัว คอยวิ่งเล่นไปด้วยกัน ความสุขที่เราเห็นตอนนี้เกิดจากการลงมือทำด้วยความรักและความห่วงใยล้วนๆครับ เด็กน้อยโชคดีที่ได้กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัว และเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ภาพแบบนี้กับภาพเด็กถูกขังในคอก แบบไหนมันจะมีความสุขมากกว่ากันครับ วันนี้เด็กตัวนี้โชคดีครับ ที่เขาได้กลับไปอยู่กับครอบครัวของเขา แต่ถ้าเขาไม่มีโอกาสได้กลับไป ชีวิตของเขาก็จะต้องอยู่ในคอกครับ